สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยววัดตึกเนาะ วัดตึกเป็นมีปางประธานและวิหารเป็นพระปราง ในรูปแผนผังสี่เหลี่ยมนี่ไงแผนผังสี่เหลี่ยม แล้วก็มีมุกยื่นออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นมุกเนาะ ลักษณะของมุกยื่นออกมาอย่างนี้ นี่จะเป็นมุกยื่นออกมา แล้วก็จะมีอาคารรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้าที่ผนังเรียนธาตุด้วย นี่ตรงนี้เขาเรียกผนังเรือนธาตุ ยื่นออกมาสวยงาม ของวัดตึก ตรงนี้ที่นึงนี่ ยังไม่เคยพามาดูเลยพามาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูสักหน่อยวันนี้ ค่อนข้างจะสวยงามอีกที่นึงเนาะ ใหญ่ได้สวยงาม ส่วนนี้ก็เป็น รอบด้านทิศตะวันตก ของพระปราง ปรางของวัด ก็ผุพังไปแล้ว ก็สวยงามอีกที่หนึ่ง สวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูข้างบน นี่ดูข้างบนนี่นี่ อ่านี่เป็นพระพุทธรูปด้วย สวยงาม จะมีก็เรียกว่าปางสี่เหลี่ยมยื่น เรียกปางเรือนธาตุ ก็จะประมาณนี้ สวย สวยงามอีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้คือฝั่งตะวันตก เดี๋ยวจะพาไปอยู่ฝั่งทิศตะวันออก ตัวรูปก็เหลือแต่แค่นี้ละ นั่นคือยอดพระปราง สวยงามเหมือนกันเนาะ เออแล้วผ่านมาได้ยังไงผ่านมาแล้วไม่เคยเข้ามาเลย อันนี้เข้ามาสักหน่อย สวยงามสวยงาม